สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูเก๋จะมาสอนเด็กๆเรื่องตาวิเศษนะคะ เป็นการนะคะทิ้งขยะให้ลงถังนั่นเองนะคะ โดยมีถังขยะมาทั้งหมด 4 สีนะคะ มาดูกันว่าถังขยะแต่ละสีนะคะ ทิ้งอะไรลงไปได้บ้างนะคะ เด็กๆมาดูขยะนะคะ ประเภทของขยะนะคะ ขยะประเภทแรกนะคะก็คือขยะเปียกนะคะ 2ขยะอะไร ขยะรีไซเคิลนั่นเองค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าขยะ2อย่างนี้นะคะ ขยะเปียกขยะแห้งนะคะ เราจะนำไปใส่ในถังขยะสีอะไรนะคะ ต่อไปค่ะ ขยะแต่ละประเภทนะคะ ขยะประเภทที่3ก็คือ ขยะอันตราย และขยะทั่วไปนะคะขยะอันตรายก็พวกของแตกหักผุพังหลอดไฟนั่นเองนะคะ ขยะทั่วไปก็เป็นกระดาษเศษอาหารกระดาษถุงพลาสติกนั่นเองนะคะ ต่อไปมีอะไรเอ่ยเป็นสีของถังขยะนะคะ ถังขยะสีเหลืองนะคะ คือขยะที่สามารถนำมารีไซเคิลได้หรือขายได้ เช่น ขวดพลาสติก ขวดแก้วนะคะ เช่นขวดน้ำเรากินหมดเราก็สามารถนะคะนำไปขายได้นะคะ ขวดยาสระผมอะไรแบบนี้นะคะถังขยะต่อไปสีเขียวนั่นเองนะคะ ถังขยะสีเขียวคือขยะเปียกที่สามารถย่อยสลายได้เองตามธรรมชาตินะคะ เช่น ผักผลไม้หรือเศษอาหารที่นำมาทำปุ๋ยหมักได้นั่นเองนะคะ ต่อไปถังที่3นะคะ ถังสีอะไรเอ่ย สีแดงนั่นเองนะคะ ถังขยะสีแดงคือถังขยะที่มีอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมนะคะ เช่นหลอดไฟทีวี ยาฆ่าแมลงนะคะ ของเหล่านี้นะคะให้เด็กๆนำไปทิ้งที่ถังขยะสีแดงนะคะ ถังขยะสีน้ำเงินนะคะ คือถังขยะทั่วไปนะคะที่ไม่สามารถย่อยสลายได้นะคะ เช่นถุงพลาสติกโฟม ช้อนพลาสติกนั่นเองนะคะ เป็นถังขยะที่สีน้ำเงินที่ไว้ทิ้งของที่ไม่ย่อยสลายนะคะ เด็กๆ ค่ะเด็กๆลองดูนะคะ คนทิ้งขยะลงพื้นกับทิ้งขยะลงถังนะคะ ว่าคนไหนทำถูกต้องนะคะ สิ่งที่เด็กๆควรปฏิบัตินะคะ เด็กๆควรจะทิ้งลงถังเท่านั้นนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดความสกปรกนะคะ แล้วก็ควรแยกขยะก่อนทุกครั้งนะคะ คำถามนะคะ เมื่อเด็กๆดื่มน้ำในขวดจนหมดแล้วนะคะ เด็กๆต้องทิ้งขวดลงในถังขยะสีใดนะคะกอไก่สีเหลือง ขอไข่สีแดงนะคะ ติ๊กตอกติ๊กตอก หมดเวลานะคะ เฉลยนะคะ ก็คือถังขยะสีเหลืองนั่นเองนะคะ ถังขยะที่รีไซเคิลได้นะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเก๋มีคลิปวิดีโอดีๆ มาฝากเด็กๆนะคะ ถังขยะของเรานะคะ มีหลายสีเด็กๆ ลองย้อนกลับไปดูนะคะ ว่ามีสีอะไรบ้างและใช้ทิ้งขยะอะไรบ้างนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเก๋ต้องขอตัวนะคะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ